ครับสวัสดีครับ ลิงชาแนลครับผม วันนี้
ทำไมไม่
พามาเบิ่งฉีดยาครับวันนี้ฉีดยา ได้ ท่านครับ น้ำสอกครับผม
กู้เหรอกะ
เออพ่นยาก่อน
เออ
พ่นยานะครับวันนี้
วันนี้มันเป็นเพชฌฆาตเองละ
วันนี้พ่นยา
เปิดแทงกันไปนะ
พ่นยาน้ำรองข้ามจาครับมันลองมันฝรั่ง บรรยากาศเศร้าๆครับ หนาว น้ำมันเศร้าหนาวครับ
ของแท้
นี่ครับหมอยา
หมอยา
맨날 저 이거리냐고.
안녕하세요.
오는
아, 예.
오는 오는 한 사람 바꿔요. 약 저그타요. 저기 어 당진 네, 양파.
นี่ครับหมอยากำลังฉีดยาครับนี่ ฉีดตามร่องครับ
แล้วอันนี้ข้างนี้สิก่อน
ข้างที่กัน
นี่นะ
ฉีดครับฉีดฉีดน้ำร่องเราข้างบนน้ำครับ เราติดตามบ้างครับวันนี้ครับ นี่หมอยามาสี่คนวันนี้ครับ
เบิ่งเบอร์ครับ
หมดมือแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ โอ้แปลว่าไงครับ ครับหลังจากกินข้าวแล้วครับผม 여보세요.
ผู้ไอ้ ลูกน้องเฒ่าแก่ครับ มา ขับรถให้ ขับรถ ไอ้ทั้งคนทางฉีดยาครับผม ป้า เอาสิ สู้วะมื้อนี้สู้วะ
ต้องเครื่องไม่พอเว้ย
<laughs>
เครื่องผมให้ดี
เครื่องพอดีป่ะ
ดีแล้วเดี๋ยวนี้ดีแล้วเปลี่ยนใหม่มา
ดีแล้วเนาะ ครับผลน้ำหลองสิครับ
สู้สู้สู้ไปก่อน
นี่ก็ยาหมดครับ กำลังยางไป เติมยาครับ ข้างก็เป็นป้ายแอปเปิลครับผม ป้ายแอปเปิล เป็นดอกข้าวจากภาคนะ เห็นช่วงบ่ายครับผม ช่วงบ่ายก็ลมแห้ง พ่นยายากครับผม ต้องยามไปถือไอ้ต้นคำจ๋า แล้วเขาปลูกทั้งทั้งผู้เนี่ยครับ ระเบิดภูเขาลง ปลูก อันนี้ก็ปลูกแอปเปิล นี่แอปเปิลครับผม สวนบักไง ไอ้ เป็นได้ช่วงบ่าย เดี๋ยวไอ้ครับ ไอ้ฟัง ไอ้ไอ้ไส้ครับผม สู้ๆครับ
สู้ๆ เสียแล้ว
ไล่สีหักแล้วครับแต่ละคน นี่ก็เป็นสวนที่ ที่สี่แล้วครับผมที่สามที่สี่แล้ว ครับบรรยากาศ นี่ลมตะกะแดด ครับมาสี่คนครับผม นี่ครับยายาขายา หมดทางนี้ยังได้กลับบ้าน เครื่องฉีดก็เตรียมพร้อม เดี๋ยว เติมยากันครับ เดี๋ยวถ่ายเบิ่งไหมครับผม ติดตามเบิ่งครับ
ลุยอีกหนึ่งรอบจบ โอ้ย
하이 싱그러당당당당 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 싱그러당당당.
น่ะ ตั้งเงียบตั้งเงียบ
อารมณ์ดีครับอารมณ์ดี I love you
ตั้งเงียบ ตั้งเงียบ
사랑해요
ตั้งเงียบ ยูทูบไปไหน
사랑 해.
ฮะ ยูทูบไปไหน
<laughs> อารมณ์ดีครับวันนี้อารมณ์ดี
ยูทูบ ยูทูบเทกุ๊กไปไหนฮะ
ล่องที่เตะไว้นะป๋าเข้าไปเลยครับ
ครับลุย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  ไปออกมา
เลยครับ ได้เวลาแล้วครับ
ได้เวลาแล้วช็อตสุดท้าย
ร่องที่มีรอยขีดอ่ะ
เหลืออีกประมาณ
ผมขีดไว้อยู่ไหม
สี่แปลงหาแปลงครับ
รอยเท้าขีดไว้อ่ะไปร่องอื่นก่อนก็ได้เดี๋ยวผมเข้าเองเอาร่องขอบไปเลยก็ได้
แหนกเติมยาโอเคครับผมติดตามครับผม
ดัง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 
เกาหลีอารมณ์ดี
อารมณ์ดีก็เสียเส้น
<laughs> คนเสียสิน
ถังชิวๆเหรอครับยี่สิบห้าลิตรบ้าใกล้จะหักแล้วนี่
ต้องใส่ฝาห้องนะครับตัวนี้
ต้องใส่ฝาห้อง
ฝาห้องไว้
บ่ห้องบ่ได้
사진만 찍지 말고 얼른 해. 어, 해. 맨날 사진만 찍고 있어.
เทสโยเติมยาครับครับวันนี้ก็ได้เวลาสิเลิกงานแล้วครับหกโมงแล้วครับตอนนี้เลิกงานแล้ว
งานแล้วครับงานแล้วครับ
สิเลิกงานแล้วครับฉีดอยู่วันค่ำครับ
วันนี้
ฉีดอยู่วัดเบื่อ
หมดมือวันนี้ผ่านไปอีกหนึ่งวันเลิกแล้วเอาเรียบร้อย
พาไปอีกวัดเบื่ออีกเบื่อหนึ่งครับ
อีกมือหนึ่ง
ผ่านไปแล้วหนึ่งวันเด้
สุดยอด
นี่ครับ
เอาแล้ววันนี้
อื่นสู่ต่อครับ
อื่น สู้ต่อ
บายบายอยู่ไหวไหมนั่นเนี่ย
ป้าจะบ่ไหวมั้ง
ว่าจะหักแล้วครับพี่น้อง
เป็นยัง สู้เอาสู้เอาผมเมียอยู่ทั้งบ้านเมียกับลูก คนแบบมีเมียก็สู้เพื่ออันประกอบไปก่อน
ไอ้น้องปะ
เออ
คนไม่เมียก็สู้
เออคนมีเมียก็สู้เพื่อจะเกาไปก่อน
สู้ สู้เพื่อเจ้าของเด้อ
คนตรงนี้ก็สู้แค่กิ๊กเลย
อ่า
สู้ไปสู้ไป
เอองั้นเราก็
แปดหมื่นห้าเนี่ยมาเนี่ย
ใครแน่ครับ อาการก็ดีขึ้นแล้วตอนนี้ จากเมื่อยแขน
แต่ของก็ให้พอได้เข้า
ก็คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับผม แล้วคลิปหน้าเจอกันไหมครับ พอกันไหมครับ แล้วถีท้ายอีหยังให้เบิ่งอีกรอติดตามนะครับผม คลิปนี้ฉีดยา แปลงคำจาหรือมันฝรั่งครับ แล้วจังไรก็ฝากติดตามนะครับผม สวัสดีครับ 아저씨, 안녕히 가세요. 바이바이.